ขยี้อนิเมะขอเสนอมหายุทธหยุดพิภพ ภาคที่หกสำนักเต๋าตอนที่สองร้อยสี่สิบห้า สายฟ้านับไม่ถ้วนพุ่งมาจากก้อนเมฆนั้น เสียงคำรามดังจนแสบแก้วหูทั่วทั้งแอ่งกระทะสีแดงเพลิงราวกับผืนดินสะเทือนเลือนลั่นขึ้น เลยเฉียนยืนหยัดอยู่ท่ามกลางดงสายฟ้านั้นที่พาลงมาปกคลุมทั่วสถานที่ เกี่ยวสายฟ้าเริงระบำรอบตัว แสงเรืองรองสายฟ้าที่กระจายนั้นดูราวกับเทพสายฟ้าจุติ คัมภีร์เหรยตี้วิชาเทพสายฟ้า เสียงอุทานบางอย่างดังขึ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อสายฟ้าเหล่านั้นฟาดลงมา มีความเป็นไปได้ที่คนเหล่านี้รู้จักวรยุทธ์ทรงพลังของสำนักหยวนเหมิงกันเป็นอย่างดี เขาถูกบีบให้นำวิชาในคัมภีร์เหรยตี้มาใช้ ดูเหมือนไอ้บ้านั้นมีความสามารถไม่น้อยหลิงเจิ้นนั้นมองภาพนั้นพร้อมกับยิ้มด้วยความประหลาดใจ ลินตงน่าจะฝึกทั้งขุมพลังหยวนและขุมพลังจิตรวมกัน ไม่งั้นกำลังภายในแค่ระดับเนียนผาขั้นเจ็ดคงก่อกวนเลยเฉียนไม่ได้ถึงขนาดนี้ หยวนชางเนี่ยตาแหลมกว่า แต่ว่าถึงเวลาปิดฉากที่นี่แล้วแหละ รินเจิ้งยิ้ม การก่อกวนเลยเฉียนได้จนถึงระดับนี้ลินตงนับว่าอยู่เหนือความคาดหมายพวกเขาแล้ว แต่เมื่อเจอกับเลยเฉียนที่ใช้วิชาเทพสายฟ้ามานั้น เขาไม่คิดเลยว่าหลินตงจะรากการประลองออกไปได้อีกแล้ว ชนะหรือแพ้ถูกตัดสินกันในกระบวนท่าต่อไป สำนักเต่าคงจะเจียมตัวมากขึ้นถ้าเรากำจัดไอ้นี่นะที่เราต้องทำก็คือเฝ้าสังเกตสุสานโบราณเผ่าฟ้าไว้ ไม่มีเวลามาทะเลาะกับพวกมัน เราต้องอยู่ให้เหนือพวกมันหลังจากจัดการเรื่องนี้เรียบร้อยแล้ว เรนเจิ้นพูดด้วยรอยยิ้มแต่ก็มีความโหดเหี้ยมอยู่ หยวนชางเองก็ยิ้มและไม่ได้สนใจอะไร มือทั้งคู่ไพล่หลังและมองร่างสายฟ้านั้นพร้อมกับยิ้ม เมื่อตาประทับลึกลับในมือเรเฉียนเปลี่ยนกลุ่มเมฆดำบนฟ้าก็สั่น ทันใดนั้นก็เปลี่ยนเป็นเมฆทรงก้นหอย สายฟ้านับไม่ถ้วนรวมตัวกันส่องสว่างขึ้นรอยยิ้มบนใบหน้าเรเฉียนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นภายใต้แสงนั้นสายฟ้าที่ปกคลุมไปทั่วเขาเพียงกำมือสายฟ้าที่อยู่บนก้อนเมฆนั้นก็กระจาย แสงก็เทลงมาราวกับฟ้าผ่า รวมกันเหนือหัวของเรเฉียน ในที่สุดก็เปลี่ยนเป็นหอกแสงขนาดยักษ์หอกนั้นเต็มไปด้วยสายฟ้าคลื่นพลังทำลายล้างบ้าคลั่งถูกกระจายออกมาจากมันขนาดมิติยังถูกบิดเบี้ยวคลื่นพลังดุดันจริงๆ สีหน้าอิงเซียวเซียวเปลี่ยนไปเมื่อมองหอกแสงนั้น ความกังวลเริ่มปรากฏ มือขาวของอิงเซียวเซียววางที่กูเจิน นางกัดฟันดวงตาเหมือนจะมีประกายสีฟ้าบางอย่างฉายชัดอย่างที่นางไม่รู้ตัว เลยเฉียนนั้นแข็งแกร่งขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก เฉินคุยเนี่ยมองท้องฟ้าหลังจากลังเลครู่หนึ่งก็ถามชิงฐานขึ้นข้าต้องเข้าไปขัดพวกเขาไหมเฉินคุยเนี่ยรู้ถึงพลังของหลินตงอยู่ในระดับเนียนผาขั้นเจ็ดมีหนำซ้ำพลังจิตยังทรงพลังมากเหมือนว่าตัวหลินตงนั้นจะฝึกพลังทั้งสองชนิดและได้ในระดับที่ไม่แพ้กัน แต่ก็ยังมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างเขากับเลยเฉียน และตอนนี้เลยเฉียนหงายไพ่ตายใบสุดท้ายมาแล้ว สถานการณ์หลินตงไม่สู้ดีแน่ ไม่จำเป็นหรอก ชิงฐานในกับยิ้มนางกลับปฏิเสธความหวังดีของศิษย์พี่นางเพียงแค่เงยหน้ามองแสงสายฟ้านั้นด้วยความประหลาดใจก่อนที่ใบหน้านางจะมีความโหดเหี้ยมเลือนลาง พี่ตงไม่แพ้หรอกนางมีความเชื่อใจในพี่ชายนางและชุดกับเคียวที่นางถือนั้นทำให้นางมีเสน่ห์มากขึ้นเมื่อนางพูด เฉินคุยน่ะตกใจจากนั้นก็พยักหน้านี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นท่าทีชิงฐานเนี่ยตลอดหลายปีที่ผ่านมา หญิงสาวไม่เคยผ่าเผยแบบนี้ถึงแม้ว่าจะอยู่ต่อหน้าอาจารย์ที่ขลักลบ คัมภีร์เหรยตี้วิชาเทพสายฟ้างันเลย ตัวหลินตงดูราวกับเรือน้อยท่ามกลางมหาสมุทรความป่าเถื่อนความรุนแรงสายฟ้านั้นแผ่กระจาย ราวกับว่าเขาสามารถดูดกลืนหายนะได้ ดวงตาเขาจ้องมองเหรยเฉียนและพร้อมกับใบหน้าที่ยิ้มอีกฝ่ายนั้นยกมือขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มอันตราย ในเมื่อคิดเทหมดหน้าตักก็ให้ข้าช่วยส่งเคราะห์แล้วกัน หลินตงพูดจบก็กางมือทั้งคู่ออกจากกันค่ายกลแสงแปลกประหลาดเปลี่ยนเป็นรูปทรงในมือของเขา ดวงตาหลินตงจ้องมองค่ายกลนั้น พลังหยวนและพลังจิตมหาศาลเริ่มเทรวมกัน ค่ายกลที่มีขนาดเท่าฝ่ามือขยายออกอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจพลังทั้งสองชนิดหลั่งไหลเข้าไป ไม่กี่อึดใจก็มีขนาดร้อยศอก เมื่อมองไกลๆก็เห็นว่าค่ายกลนี้เริ่มหมุน ขณะที่คลื่นพลังไม่สามารถอธิบายปรากฏออกมา อะไรกันน่ะ กระบวนท่าของหลินตงนั้นทำให้หลายคนตกใจความประหลาดใจฉายชัดในดวงตาทุกคนขณะเห็นค่ายกลแสงนั้น ทักษะนอกรีตไม่มีอะไรมากกว่าความพยายามที่ไร้ประโยชน์ เลยเฉียนนั้นก็ตกใจกับภาพที่เห็นเหมือนกันก่อนที่ใบหน้าจะมีรอยยิ้มดูเหมือนหลินตงเนี่ยกำลังวางแผนรับการโจมตีของเขา จากมุมมองของเขานี่คือการลนหาที่ตาย ในเมื่ออยากตายข้าจะช่วยเอง หอกแสงเหนือหัวเลยเฉียนก่อตัวแสงสว่างก็สาดประกาย คลื่นกระแทกมหาศาลเนี่ยเริ่มกวาดออกมาอีกครั้งหนึ่ง มือเลยเฉียนนั้นเอื้อมไปข้างหน้าทุกคนเห็นชัดว่าหอกยักษ์นั้นพุ่งออกไปหาหลินตงทันทีวิชาเทพสายฟ้าหอกโรกามอดไหมเสียงคำรามเนี่ยแผ่ออกมาจากปากของเหลยเฉียนเหลยเฉียนแทบจะใช้พลังทั้งหมดที่อยู่ในแขนนั้น เขวี้ยงหอกออกไป ทั้งบริเวณเนี่ยสั่นสะเทือน ทุกคนเนี่ยมองเห็นหอกแสงเปลี่ยนเป็นสายฟ้าพุ่งไปอย่างรุนแรงแสงสว่างในการโจมตีนั้นตะลุยไปราวกับว่ามังกรสายฟ้าที่สามารถล้างโลกได้ ภาพที่เห็นนั้นน่ากลัวมาก แรงกดดันน่ากลัวกำลังปกคลุมทั่วบริเวณนี้ รอบตัวหลินตงเวลาเดียวกันเขาก็ถอนหายใจ พร้อมกับมือตบลงบนค่ายกลแสงขนาดยักษ์นั้นด้วยความเร็ว ค่ายกลเคลื่อนพิภพหมุนกลับเมื่อเสียงเนี่ยดังขึ้น ต่อมาค่ายกลแสงขนาดยักษ์ก็เริ่มหมุนวนในทิศทางเนี่ยสวนกลับอย่างบ้าคลั่งพร้อมกับแสงประหลาดเริ่มรวมตัวกันอย่างรวดเร็ว สลายซะ เขาชี้นิ้วลงไปข้างหน้ากระแทกกับค่ายกลนั้น ทันใดนั้นค่ายกลก็สั่น ลำแสงประหลาดก็พุ่งออกมาจากค่ายกลนั้น ลำแสงนี้ไม่ได้มีรัศมีที่เจิดจ้ามากนัก แต่จอมยุทธบางคนที่ตาแหลมกลับรู้สึกได้ว่าคลื่นหยวนในธรรมชาติที่เคยมีอยู่นั้นเริ่มหายไปอย่างประหลาด หลังจากลำแสงพุ่งออกมา การหายไปนั้นเหมือนกับการถูกทำลายล้าง สีหน้าเฉยเมยหยวนชางเปลี่ยนไป ตอนที่สีหน้าหยวนชางเปลี่ยนนั้น การโจมตีดุดันสองฝั่งบนท้องฟ้า ดึงดูดสายตาผู้คนมาถึงก่อนจะปะทะกันและกัน ผู้คนมองภาพนั้นด้วยความหวาดกลัว ชนะหรือแพ้ถูกตัดสินกันในกระบวนท่านี้แล้ว ในจังหวะที่ลำแสงหน้าสะพรึงสองสายปะทะกันกำลังเกิดแสงโชติช่วงต่อหน้าต่อตาทุกคน เสียงดังสนั่นหวั่นไหวอย่างคาดไม่ถึง เกิดขึ้นเมื่อการปะทะกัน แสงมหึมานั้นผสมปนเปพร้อมกระจายความเจิดจ้า ขณะกัดกร่อนฝ่ายตรงข้าม เหตุการณ์เขย่าจิตวิญญาณเกิดขึ้นท่ามกลางความเงียบ ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่ลำแสงมหึมาสองสายนั้น พวกเขารู้ดีว่าการปะทะครั้งนี้จะเป็นการตัดสินว่าใครคือผู้ชนะระหว่างจอมยุทธทั้งสอง หัวหน้ามีอะไรหรือ รินเจิ้นเนี่ยสังเกตท่าทีการเปลี่ยนไปของหยวนชัง มีบางอย่างผิดปกติจากการโจมตีของไอ้บ้านั่น หยวนชังจ้องมองลำแสงที่พุ่งมาจากค่ายกลนั้น พร้อมกับพูดขึ้นด้วยความสงสัย ถึงแม้จะพูดไม่ได้ว่าความรู้สึกไม่สบายใจมาจากไหน แต่สัญชาตญาณเขาบอกว่าค่ายกลแสงของรินตงไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะมีได้ หัวใจของรินเจิ้งเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปจากท่าทีของหยวนชัง อย่าบอกนะว่าเจ้าคิดว่าการโจมตีของไอ้บ้านั่นสามารถสกัดวิชาเทพสายฟ้าของเหลยเฉียนได้จริงๆ สีหน้าหยวนชางเนี่ยมืดครึ้มลงไปอีก เป็นไปไม่ได้ ทางด้านของรินเจิ้นนั้นยังคงไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เขาเนี่ยกำลังจะได้ยิน การโจมตีของเหลยเฉียนอ่อนลงแล้ว หยวนชางพูดขึ้น ลินเจิ้นเนี่ยพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็รีบเงยหน้าพร้อมกับสีหน้าที่เปลี่ยนไป เขาสัมผัสได้ว่าสายฟ้าบนท้องฟ้านั้นเริ่มสูญเสียพลังบางอย่างไป ส่วนลำแสงหลินตงยังคงสว่างอยู่ รังสีที่ไม่สามารถสั่นไหวได้ถูกปลดปล่อยออกมา เป็นไปได้ไง ทางด้านหลินเจิ้นเนี่ยไม่อยากเชื่อ เลยเฉียนเองก็ตกใจเหมือนกัน เขาเองไม่คิดเหมือนกันว่าการโจมตีนั้นจะอ่อนกำลังลง นั่นเป็นสิ่งที่เขาสัมผัสได้เป็นเรื่องแรก จากความไม่อยากเชื่อก็เปลี่ยนเป็นความเกรี้ยวกราด เป็นไปไม่ได้ ความรู้สึกนี้เริ่มปรากฏบนหน้าเรเฉียน ก่อนจะถูกแทนที่ด้วยสีหน้าเขี้ยมโหด เขาไม่เชื่อว่าคัมภีร์เรตี้ที่เขาออกกระบวนท่าด้วยพลังที่มีอยู่ จะถูกหลินตงที่มีขุมพลังเนียนผาขั้นเจ็ดสกัดได้ พลังหยวนยิ่งใหญ่และทรงพลังส่งเสียงดังออกจากร่างเหลยเฉียนโดยไม่มีการหยุด จากนั้นเปลี่ยนเป็นสายฟ้าเส้นมหึมานั้นไหลอย่างบ้าคลั่ง เข้าไปในสายฟ้าที่อ่อนแสงทำลายแนวต้านของหลินตงเอาไว้แต่ไม่ว่าเขาจะอัดพลังเนี่ยไปมากขนาดไหนแสงลึกลับจากค่ายกลนั้นยังคงไม่สั่นคลื่นพลังรุนแรงยังปลดปล่อยออกมาลูกแล้วลูกเล่า ออกจากการสลายตัวนั้น ขณะที่ลำแสงพุ่งเข้ากัดกร่อนสายฟ้า ใบหน้าหลินตงเนี่ยสงบนิ่ง ตั้งแต่แรกเริ่มราวกับว่าเขาเนี่ยเห็นภาพตรงหน้าไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับเขาเลยแต่ใบหน้าเนี่ยกลับเริ่มซีดเซียวลงขณะลำแสงทะลวงการโจมตีอีกฝ่ายอำนาจค่ายกลเคลื่อนพิภพน่ากลัวแต่กินพลังหยวนกับพลังจิตมากเกินไป หลินตงเนี่ยถึงกับสูดหายใจคู่ต่อมาความจริงจังเริ่มปรากฏอีกครั้งหนึ่ง กระบวนท่าในมือก็เปลี่ยนไปด้วยความเร็วปานสายฟ้า พร้อมกับเสียงดังสลายซะ เมื่อคำนั้นดังออกมาลำแสงลึกลับที่ดูดกลืนการโจมตีของอีกฝ่ายนั้น เริ่มสม่ำเสมอและระเบิดพลังรุนแรงขึ้น เทียบกับลำแสงป่าเถื่อนและดุดันนั้น สายฟ้าที่ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าเริ่มถูกทำลายด้วยอัตราที่มองเห็นด้วยตาเปล่าลำแสงประหลาดเนี่ยทะลวงสายฟ้าอย่างง่ายดายท้ายสุดก็พุ่งตรงเข้าปะทะกับเหลยเฉียนที่กำลังยืนตกใจนั้นท่ามกลางความหวาดกลัวของหลายคนเหลยเฉียนแพ้แล้ว หลินชิงจูที่เห็นการต่อสู้ตลอดก็พูดขึ้นใบหน้าภายใต้เนี่ยที่ปิดหน้านั้นดูเหมือนว่าจะเกิดการสั่นขนาดคนที่สงบนิ่งและเมินเฉยอย่างนางยังรู้สึกถึงความไม่สงบบางอย่างขึ้น ความปิติกระจายบนใบหน้าซูโหว ข้ารู้ว่าพี่หลินตงจะต้องไม่แพ้ วูฉุนเองก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันถึงขนาดที่ว่าเขารู้สึกหน้าแตกด้วยที่ไปตัดสินว่าหลินตงจะแพ้ ถ้าไม่ได้เห็นกับตาเขาคงไม่อยากจะเชื่อว่าหลินตงจะสามารถมีชัยชนะได้ในการปะทะกับจอมยุทธระดับเหลยเฉียนตัวต่อตัว ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ชัยชนะที่ได้มาจากการใช้เล่ห์เหลี่ยมขณะเหลยเฉียนปล่อยไพ่ตายอย่างคัมภีร์เหลยตี้ออกมาแล้วผลลัพธ์ยังเป็นแบบเดิม หลังจากลำแสงลึกลับทะลุผ่านแนวป้องกันสายฟ้าไปได้ในที่สุดก็ฟาดใส่ร่างเหลยเฉียนด้วยความเร็ว ต่อหน้าสายตาตกใจทุกคน การปะทะที่เกิดขึ้นนั้นทำให้ทุกคนเห็นชัดว่าคลื่นหยวนสายฟ้าบนร่างเหลยเฉียนหายไปด้วยความเร็วและในจังหวะนั้นเองเสียงลึกลับน่าสยองก็ดังขึ้นทั่วชั้นฟ้าสีหน้าเหลยเฉียนในซีดเผือกจากนั้นกากเลือดออกมาร่างเขาดูราวกับนกปีกหักแววตาหลินตงนั้นยังมีความเยือกเย็นเมื่อมองร่างเหลยเฉียนล่วงลงมา เขากางปีกมังกรพร้อมกับกระพือออกไปอย่างบ้าคลั่งท่ามกลางเสียงอุทาน พริบตาเดียวปรากฏต่อหน้าเหลยเฉียนเขากำต้นไม้สีดำนั้นจากนั้นก็ฟาดสุดแรง ต้นไม้สีดำสร้างคลื่นน่ากลัวฟาดบนร่างของเหลยเฉียนหนักหน่วง ทำให้ได้ยินเสียงกระดูกหักออกมาจากอกของเหลยเฉียน เลือดสดอีกคำหนึ่งก็อักออกมาดวงตาเหลยเฉียนปรากฏแววหวาดกลัวเมื่อมองใบหน้าอีกฝ่ายตอนนี้ความชั่วร้ายนั้นปรากฏชัดเจนมากยิ่งกว่านั้นเขายังเห็นรังสีสังหารในดวงตาหลินตงด้วยหลินตงคิดจะฆ่าเขาให้สิ้นซากความคิดนี้ส่งผลให้ความเย็นละเยือกเนี่ยปรากฏขึ้น ความโหดเหี้ยมของหลินตงนั้นอยู่เหนือความคาดหมายเขาไปไกลจริงๆรอยยิ้มโหดเหี้ยมเนี่ยปรากฏบนใบหน้าขาวซีดของหลินตง เดิมเมื่อเห็นใบหน้าหวาดกลัวเหลยเฉียนเขาไม่เคยแสดงความเมตตาเมื่อต่อสู้อยู่แล้ว เขารู้ดีถึงความเป็นศัตรูของสำนักหยวนเหมิงกับพวกเขาดี ซึ่งสิ่งนี้ไม่อาจแก้ไขได้ เขาจึงมั่นใจว่าสำนักหยวนเหมิงจะต้องโจมตีพวกเขาตอนท้ายแน่นอน ในเมื่อเป็นแบบนั้นเขาจะใช้โอกาสนี้ทำลายมือข้างหนึ่งของศัตรูซะ เขาต้องการฆ่าเหลยเฉียนก่อนจะวางแผนทำอะไรต่อไปได้รังสีสังหารนั้นเริ่มปรากฏขึ้นจากนั้นก็เงื้อต้นไม้สีดำในมือเหวี่ยงลงบนหัวของเหลยเฉียนไอ้บ้าแกกล้านัก แต่ก่อนหลินตงจะได้ฟาดใส่ศัตรูนั้นหยวนชังก็เคลื่อนตัวออกมา ศิษย์พี่เฉินคุย จุดที่ไกลออกไปใบหน้าชิงฐานก็เปลี่ยนไปเมื่อเห็นหยวนชังเนี่ยเข้ามาแทรกแซงก่อนที่เสียงนางจะหายเฉินคุยก็พุ่งออกไปด้วยความเร็วปรากฏตัวต่อหน้าหยวนชังสกัดเข้าไว้ สีหน้าของหลินเจิ้งเปลี่ยนไปไม่เห็นหยวนชังถูกสกัดเขาก็เลยนำหกแม่ทัพกับศิษย์สำนักหยวนเหมิงส่วนหนึ่งนั้นบุกตะลุยไป อิงเซียวเซียวสังเกตสำนักหยวนเหมิงตลอดแล้วเมื่อนางเห็นว่าอีกฝ่ายเนี่ยพุ่งออกมาหวังเยี่ยนอิงห้วนชิงเยี่ยและคนที่เหลือนั้นก็ทะยานออกไปพินหงเพลิงสวรรค์สีแดงก็ปรากฏในมืออิงห้วนๆชัดเจนว่าพวกเขาเตรียมเปิดศึกอย่างเต็มรูปแบบจอมยุทธทั้งสองสำนักนั้นปรากฏตัวเผชิญหน้ากันปลดปล่อยคลื่นหยวน ชั่วระยะสั้นๆบรรยากาศของพื้นที่ตรงนี้ตกสู่ความตึงเครียด เหตุจารจนกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว โอเคเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ